ไม่สำคัญว่าใครอยู่หลังพวงมาลัย
ไอ้นั่นเอ้ยไอ้นั่นทำอะไรวะน่ะ
แต่สำหรับเขาแล้ว พร้อมเปลี่ยนโอกาสให้เป็นวิกฤตนะฮะ ช่วงล่างมีปัญหา หลังฝนตก ดินลื่นๆแบบนี้ การใส่ถุงเท้าสีขาวไม่ได้ช่วยอะไรนะฮะ นอกจากจะทำให้กลิ้งเป็นลูกขนุน ต้องรู้จักช่วยตัวเอง
Baba Wakanisa ah.
เมื่อคุณรู้สึกหิว หรืออยากอะไรขึ้นมามากๆ อย่างเช่นพ่อหนุ่มคนนี้
Nisa.
เขาก็ไม่ลืมที่จะเขย่าขวดก่อนดื่มนะฮะ เพื่อรสชาติที่ดี สงสัยจะใช้น้ำมันไดเกียว เครื่องถึงได้ฟิตสตาร์ทติดง่ายขนาดนี้ เหมือนที่คนโบราณได้บอกเอาไว้ว่าน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือขวาง น้องตัวสีขาวที่อยู่ข้างๆเลยได้แต่ให้กำลังใจนะฮะ มนุษย์เป็นสัตว์เลื้อยคลาน หรือนี่จะคือท่านกกระเด้าดินในตำนานที่หายสาบสูญไป ดูจากท่าเต้นแล้วไม่ต้องสงสัยนะฮะ ว่าทำไมถึงตีกันบ่อย ข้าเตือนท่านแล้วนะ ท่านแม่ทัพ หรือว่าท่านอ๋องจะเอาปะล่ะ อยากจะถามว่า น้องทำงานมาแล้วกี่ปี จ่ายค่าจ้างยังไงฮะ วิ่งหน้าตั้ง ดูจากสถานที่แล้วน่าจะเป็นชายหาดริมทะเลสักที่หนึ่งนะฮะ นกสามตัว รู้สึกว่าจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะฮะ ที่เป็นส่วนเกิน เกือบไปแล้ว พามาดูพ่อค้าขายโรตีนะฮะ กำลังตบโรตีอยู่
เฮ้ย
แต่ดูเหมือนว่าลูกค้าจะไม่เห็นด้วยนะฮะ เลยขอแบบพิเศษ
แล้วพี่จะเอายังไงวะ
แต่พ่อค้าก็ใจดีจัดให้ฮะ
พอใจยังครับ พอแล้วพอแล้ว
หายากนะฮะ พ่อค้าที่ตามใจลูกค้าอย่างนี้ น่าประทับใจจริงๆ เห็นแล้วก็ชื่นใจ ที่มีน้องชายช่วยกันทำมาหากิน ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ความเงียบที่หายไป มารวมตัวกันทั้งที มันก็ต้องมีอะไรน่าตื่นเต้นกันหน่อย ร้องหาผัว นี่ก็คือชะนีนะฮะ น้องกำลังเรียกหาผัวอยู่ ไม่รู้เหมือนกันว่าผัวน้องไปไหนนะฮะ เคยได้ยินมาว่าผู้หญิงที่เจ้าชู้มากๆ ถ้าตุยไปแล้วต้องมาเกิดเป็นชะนีนะฮะ พามาทำความรู้จัก นี่ก็คือน้องนกนะฮะ น้องเป็นเด็กเรียบร้อย น่ารักและก็นิสัยดี ทั้งขาว ทั้งอวบ ที่สำคัญน้องยังไม่มีแฟนนะฮะ เอาไว้ไปซื้อแกงให้แม่ เคยเห็นแต่มอเตอร์ไซค์แต่ง อันนี้จักรยานแต่งนะฮะ รุ่นนี้ประหยัดน้ำมัน แต่น่าจะเปลืองถ่านหน่อยนะฮะ หนังยางช่วยได้ กล้องพร้อม นักแสดงพร้อม แต่กระโปรงไม่พร้อมนะฮะ ยังดีที่แก้ไขสถานการณ์ได้ทัน ขอแซวหน่อยเหอะ นี่คือตอนที่เขาอยู่คนเดียวนะฮะ และนี่ก็คือตอนที่เขาอยู่ต่อหน้าผู้ชาย ถ้าหากคุณมีอาการเหล่านี้ แสดงว่าคุณเป็นไบโพล่านะฮะ อยากให้เธอประทับใจ รอวันนี้มานานแล้ว แต่สุดท้ายเป็นได้แค่ผู้ประสบภัยนะฮะ เมื่อคุณรู้สึกเบื่อโลก เลยไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ
น้อง ๆ เท่าไหร่ครับ
เผื่อจะทำให้รู้สึกตื่นเต้นนะฮะ
เท่าแขนค่ะ ลูกไซค่ะพี่
พูดได้คำเดียวฮะ เข้าห้องน้ำไม่ต้องเบ่ง
เมียว
เข้าใจว่าหวังดี เห็นเพื่อนทำธุระเลยไม่อยากส่งเสียงรบกวน ท่าเต้นเวียดนาม พามาดูคนแรกก่อนนะฮะ จดจำท่าเต้นของเขาไว้ให้ดี เพราะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะ ว่าหล่อเท่กับมีเสน่ห์มันต่างกันยังไง
Hello, motherfucker.
พามาดูคนที่สองกันต่อเลยนะฮะ คนนี้ดูไม่ธรรมดา ดูแล้วมีแววนะฮะ มีความเป็นศิลปะ เฮ้ มีความเป็นศิลปินต่างหาก หลายคนคงจะเกิดคำถาม สงสัยขึ้นมาในใจนะฮะ ว่าพ่อหนุ่มทรงเวียดนามคนนี้ วาสนาผู้ใดน้อ ใครคือผู้โชคดีจะได้เขาไป บักหำน้อย ไม่รู้ว่าน้องอารมณ์ดีเรื่องอะไร ว่าแต่ใครสอนน้องสะพายกระเป๋าแบบนี้เนี่ย เป็นไปตามสโลแกน และนี่ก็คือผู้ชายที่ดื่มกระทิงแดงนะฮะ นั่นแหละฮะ เป้าหมายมีไว้พุ่งชน ไอ้หนุ่มเสื้อแดง พามาดูคนว่านอนสอนง่ายนะฮะ เขาพูดอะไรก็เชื่อ เขาบอกให้ทำอะไรก็ทำตาม หารู้ไหมว่ากำลังโดนหลอกมาแกล้งนะฮะ กว่าจะรู้ตัวก็สายไปเสียแล้ว โทษใครไม่ได้นะฮะ ต้องโทษตัวเอง เหมือนจะรู้ชะตากรรมฮะ
A few moments later.
เรียบร้อยฮะ คงจะจำไปอีกนาน
<laughs> No, no, no.
ใครรู้ช่วยบอกผมหน่อยนะฮะ ว่าพี่แกคอสเพลย์เป็นแมงอะไร มีแขน มีขา และก็มีปีกนะฮะ แล้วก็มีไฟกระพริบที่ปากด้วย ขวัญเอ้ย ขวัญมา เหมือนน้องกำลังเดินตามหาอะไรอยู่นะฮะ แล้วก็ได้มาหยุดที่ตรงนี้ ทำเครื่องหมายไว้ ต่อหน้าต่อตาเลยนะฮะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเราเป็นแค่ผู้อาศัย ส่วนเขาคือเจ้าของบ้านนะฮะ น้องมองไม่ค่อยเห็น เลยขอเข้าไปดูใกล้ๆนะฮะ เห็นแล้วน่าเอ็นดู น้องอ้อนอยากกินขนมนะฮะ นี่แหละฮะ ทำไมใครๆก็รักเด็ก ที่ไหนสักแห่ง เปลี่ยนบรรยากาศ พามาดูสัตว์โลกน่ารักบ้างนะฮะ สงสัยน้องจะหิว เลยเดินมาหาเพื่อขออาหาร ขอบคุณแทนน้องด้วยนะฮะ พามาดูหนุ่มหน้ามนคนเสียงใส
Oh, wow.
เขาคนนี้ก็คือ จัสตินบาเบอร์ เงาเสียงของจัสตินบีเบอร์นะฮะ
Eso es estilo sierreño. You knew ya never, I knew you girl. Isapuneva.
ถ้าหากชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ